ค่ะ ขอเตือนก่อนนะคะ เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีกรุณากดออกไปค่ะ กดค่ะ กดสิคะ กดอายุถึงค่อยแวะมาใหม่นะคะ บ๊ายบาย
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน Banker เก้าแต้ม Player หกแต้ม Banker ชนะ
จะพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสีย
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
เธอเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะ รักไม่ต้องท้าเขาก็ทัก ไม่พอแล้วก็พัก
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อย่าไป วิ่งตามคนที่เขา ไม่เคยรัก ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอ
Banker ห้าแต้ม Player สามแต้ม Banker ชนะ
จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดีฉันดูแลเธอรักเธอ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
เมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
สิ้นสุดการวางเดิมพัน Banker สามแต้ม Player เก้าแต้ม Player ชนะ เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แค่หลับตาฉัน
Banker สี่แต้ม Player ห้าแต้ม Player ชนะ
ก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพร่ำเพรื่อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่าน
เริ่มการวางเดิมพัน
อยู่
เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ไปไหน ยังอ่านมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
รู้จริงๆว่าขาดเธอไป ไม่ได้ ฉันคิดถึงฉันคิดถึงให้ทำยังไงฉันคิดถึงฉันคิดถึงจริงๆเข้าใจบ้างไหม
Banker ห้าแต้ม Player ศูนย์แต้ม Banker ชนะ เริ่มการวาง